สวัสดีค่ะ พบกับ Chilile Lemon อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวห้องพักนะคะ ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์เป็นการ ASQ ครั้งที่2นะคะ ครั้งแรกก็คือเกิดในเดือนธันวาคมปีที่แล้วโดนไป15 คืน 16 วันนะคะ แต่ครั้งนี้รัฐบาลเขาก็ลดให้นะคะ เหลือประมาณ10 วัน 11 เอ้ย 10 คืน 11 วันนั่นเองค่ะ ก็จะออกจาก ASQ นะคะ ประมาณวันที่ 17 นะคะ เมษายนนะคะ ก็วันนี้เพิ่งตรวจไป เพราะวันที่ 5 เนี่ย เขาจะมีการ swab จมูกครั้งที่ 1 นะคะ แล้ววันที่ 9 จะเป็นการ swab จมูกครั้งที่ 2 นะคะ ถ้าผลออกวันที่ 10 คือ 11 ก็คือ ถ้าวันที่ 10 ผลออกแล้วเป็น negative วันที่ 11 ก็เข้าเมืองได้นะคะ ก็ยังคงเป็น negative อยู่นะคะ แต่รอผลรอบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโควิดเนี่ย คุณแค่มีน้ำมูกเป็นผื่นตาแดงก็มีสิทธิ์ที่จะติดโควิดได้นะคะ ก็ต้องระวังเนาะ แล้วก็มารีวิวนะคะ เทปนี้จะมารีวิวโรงแรมรัตนโกสินทร์ถามว่าทำไมถึงพักโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ หลายๆคนก็ถาม ญาติพี่น้องก็ถามนะคะ ว่าใกล้ๆบ้านทำไมไม่พักเผือกไปแถวนี้ที่ทำไมนะคะ ข้อแรกค่ะ เราเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยนะคะ คือพระแม่ธรณีก็บ่นเอาไว้นะคะ ว่าขอให้รอด ขอให้รอด ขอให้รอด <laughs> คือพระแม่ธรณี คือโรงแรมรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางทางด้านสนามหลวงเขตรัตนโกสินทร์ถูกไหมคะ ใกล้กับกองฉลากนะคะ แล้วก็มีพระแม่ธรณีอยู่หน้าโรงแรม ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะนึกถึงพระแม่ธรณีขอให้รอด ขอให้รอด เนี่ยค่ะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยต้องพักโรงแรมนี้ ครั้งแรกนะคะที่โดนไป 10 เท่าไหร่นะ 16 วัน 15 คืนนั้นนะคะ จ่ายไป 28,000 แต่ครั้งนี้เหลือ ครั้งนี้นะคะ ประมาณ 10 วัน 11 คืนเนี่ย 10 วัน 11 เอ้ย 10 คืน 11 วันเนี่ย เหลืออยู่ประมาณ 24,000 23,000 24,000 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนั้นจะ 24,000 ตีรวมๆก็ 24,000 นะคะ ตีพอดีพอดีคือ 24,000 นะคะ ลดจากเดิมประมาณ 4,000 3,000 4,000 เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่ลดมากหรอกค่ะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือเราเนี่ยนะคะ สั่งอาหารนอกเหนือจากอาหาร ASQ มาทานไงคะ อย่างเช่น อาหาร ASQ เดี๋ยวนี้เขาก็มีให้เยอะแยะให้เลือกนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงอยากทานผ้ากุ้ง อยากทานกาแฟ อยากทานเค้ก อยากทานทุกอย่างนะคะ โรงแรมรัตนโกสินทร์ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีอาหารจีนเป็นร้านอาหารจีนอยู่นะคะ ก็ไม่ได้บอกให้เราลงไปทานได้นะคะ ก็จะมีการโทรศัพท์นะคะ เบอร์ 633 เนี่ย กดขึ้นไปปุ๊บ เขาก็จะส่งขึ้นมาที่ห้องนะคะ แล้วก็มาตั้งไว้ข้างหน้าเราห้อง แล้วก็เคาะประตูให้มารับนะคะ อาหารนะคะ โอเค เมาส์มานานแล้วค่ะ 3 นาทีละ เดี๋ยวเรามาดูห้องนะคะ เพราะว่าห้องเก่าของเรา 468 เนี่ย เขาเพิ่งจะรีโนเวท เขาก็เลยให้เราเปลี่ยนห้องนะคะ เป็นห้อง 161เท่าไหร่นะ136นะคะก็มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เวลาได้ถึงเขาจะมีการ์ดให้นะคะเห็นไหม การ์ดนะคะเห็นไหมการ์ดโรงแรมรัตนโกสินทร์ นะคะคีย์การ์ดนะคะก็เป็นรูปแบบเสียบแปะติดนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องกันดีกว่า นี่ นะคะ ก็ห้องมันก็จะเป็นแบบ นี้ค่ะมีเตียง นะคะมีเตียง เดี๋ยวถ่ายด้านหน้าไม่ได้เนาะ iPad มันก็เลยถ่ายด้านหน้าไม่ได้เลยเห็นไหมคะ โอเคค่ะมีเตียงนะคะ มีโต๊ะ เอาละค่ะ นะคะ นี่นะเรานะนี่คือกระจกนะคะ นี่กระจก แล้วก็มีบานห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แล้วเนาะเพราะมันจะเป็นสลับ นี่ห้องน้ำเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ก็เป็นห้อง เดี๋ยวไปถ่ายแบบมุมนี้ดีกว่า นี่นะคะดูเลยนะคะนี่คือเตียง นะคะนี่คือห้อง มีโต๊ะ มีน้ำมาให้นะคะเป็นแพ็คๆนะคะมีโต๊ะ ชั้นวางของ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะห้องก็ประมาณ2 เมตรมั้งนะคะห้องประมาณ2 เมตร2 เมตรนี่แหละประมาณนี้นะคะ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ขอมาห้องใหม่ก็ดีไหมก็ดีค่ะก็คือเหมาะกับการอยู่แป๊บๆนะคะไม่ได้อยู่นานนะคะเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ให้เราออกกำลังกายได้แล้วเขาบอกว่าประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะหลังจากผลออกพรุ่งนี้เราสามารถเอาไปนั่งอยู่ตรงริมสระน้ำได้นะคะจะไปนั่ง ถามหน่อยเถอะไปนั่งอยู่5 นาที คือเราก็ระแวงอีกคนที่มาเช็คอินใหม่อ่ะ ว่าเขาที่เขามาตรวจโควิดเขาก็กลัวกันนะคะแต่โรงแรมนี้คือถ้า มีคนเข้ามาพักในการ ASQ เนี่ยคนข้างนอกจะไม่สามารถเดินตัดเข้ามาได้นะคะเขาค่อนข้างจะป้องกันระบบดีแล้วก็ถามว่าอันนี้ไม่ได้อวยเขานะอันนี้เราจ่ายตังค์จริง เขาค่อนข้าง nice สำหรับเราก็คือคุยดีไม่ได้แบบโหดร้ายหรืออะไรมากมายเราจะอ้อนบางทีเราก็จะงี่เง่าบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะคุยดีอยู่นะคะเขาก็เข้าใจนะคะ ถามว่าเรื่อง การคุยสัมพันธ์กับพนักงานโอเค คุยอยากได้อะไรบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย อันไหนที่เขาทำได้เขาก็ทำ อันไหนที่เขาทำไม่ได้ก็ไม่ทำ เช่นเราขอออกไปเที่ยวได้ไหม <laughs> ก็ไม่ได้ อันนี้เขาไม่ให้ทำนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่อาหารเราก็จะสั่งข้างนอก เราชอบกินผ้ากุ้งไง แล้วก็บอกว่าโทรไป 6633 บอกว่าขอสั่งผ้ากุ้งหน่อย แล้วนี่กาแฟก็จะส่งแบบนี้มาเป็นพลาสติกนะคะ ก็ ดีกว่าไม่มีทานแล้วล่ะ นะคะ แล้วก็ถ้าคุณไม่อยากทานอะไรข้างนอกเนี่ย ให้คุณซื้อทุกอย่างก่อนที่คุณจะบินเข้ามานะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วคุณก็มาเลย แล้วคุณจะทานแบบนั้นก็ได้ ถ้าคุณจะประหยัดเงินนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือเราต่อให้เราซื้อเราก็มานั่ง กินต่อที่นี่นะคะ เราก็สั่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ เงินที่จะได้กลับคืนมาเนี่ย คงไม่ได้กลับอะค่ะ เพราะว่าแค่ค่าอาหารเราก็เท่าไหร่แล้วนะคะบางทีเราไม่อยากกินไอ้นั่นเราไม่อยากกินไอ้นี่เราเห็นในเมนูเราอยากจะสั่งข้างนอกอยากกินเค้กอยากกินมาม่าต้มอยากกินไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะคะ ก็ ประกาศแล้วชนี้อะค่ะ เก็บเศษผมนะคะเพราะเราเป็นโรคจิตชอบเก็บเศษผม นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวนี้เราลาไปก่อนนะคะ ถามว่า พักที่นี่ก็ดีค่ะประมาณ 24,000 ตีไว้เลยนะคะ ต่อ1ท่านนะคะ แล้วก็การดูแลดี นะคะ แล้วก็ถ้าตอนขากลับไม่มีญาติพี่น้องมารับหรือญาติพี่น้องเขาก็กลัวเราเนี้ยแท็กซี่ข้างหลังมีค่ะเพราะแท็กซี่ข้างหลังเขารู้ว่า ผู้ที่จะออกมาแล้วเนี่ยเขาต้อง ASQ แล้วเขาตรวจแล้วเขาถึงพาไปนะคะ ก็ดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะพระแม่ธรณีอยู่ข้างๆนะคะ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ห้องก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ละค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ